คำถามประกันสังคม Rewrite ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 20 ปี จำนวนเงินสมทบเฉลี่ย 14,700 บาท ได้รับบำนาญเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เงินบำนาญชราภาพนะครับ ก่อนอื่นเราต้องรู้กันก่อนว่าเงินชราภาพเนี่ยทั้งบำเหน็จบำนาญนะครับ เริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมเองไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์จะรับกรณีชราภาพก็ต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ เท่ากับปัจจุบัน 66 ลบ 42 ก็ประมาณ 24 ปีโดยประมาณนะครับ เงินบำนาญชราภาพนะครับจะได้รับก็ต่อเมื่อเราจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือน ซึ่งจะได้รับบำนาญชราภาพ20%ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้ามีการจ่ายเงินสมทบมากกว่า 180 เดือน ก็ให้มีการปรับเพิ่มอัตราบำนาญชราภาพขึ้นอีก1.5% ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือน ยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เรามาเข้า หัวข้อคำถามกันดีกว่านะครับ จาก topic นะส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 20 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 14,700 บาทนะครับวิธีการคิดนะส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 20 ปีลบ 15 เท่ากับ 5 ปีส่วนเกินนะครับ 5 ปีส่วนเกินไม่หายไปไหนนะครับ อย่าลืมว่าประกันสังคมเนี่ย นะครับส่วนเกินจาก 180 เดือนนะครับทุกๆ 12 เดือนจะปรับเพิ่ม 1.5 นะครับวิธีการคิด ก็เอา 1.5 คูณจำนวนปีนะครับอย่างนี้ 5 ปีนะคูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมที่เราได้อยู่แล้วนะบวก 7.5% ที่จะได้เพิ่มเป็น 27.5% 27.5% ของ 14,700 บาทนะครับเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 4,043 บาทนะครับได้รับไปเลยนะโอเค ไม่งงใช่ไหมครับวิธีการคำนวณเงินสมทบผมพยายามหมั่นเอาคลิปพวกเงินสมทบพวกนี้มาพูดบ่อยๆทุกๆวันเนี่ยเพื่อให้คนได้ลองคำนวณกันนะครับเพราะหลักใหญ่ใจความของเงินสมทบเนี่ยผม มองว่าทุกๆคน ต่างก็หวังนะครับ ทั้งในส่วนของเงินบำเหน็จหรือเงินบำนาญนะครับก็คงหวังแหละเงินกรณีชราภาพเพราะว่าเราส่งประกันสังคมนะครับแก่ชราเราก็หวังให้ประกันสังคมเองนะครับช่วยดูแลเรายามที่เราไม่สามารถที่จะทำงานได้เหมือนเมื่อก่อนนะครับก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า www นะครับ sso.go.th นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับ และกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับ คำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก OTP นะครับ 6 หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคม กรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบทุกท่านจะเข้ามาสู่นะครับ ข้อมูลนะมีทั้งหมด 3 ส่วนด้านบนนะครับ ส่วนที่ 1 คือข้อมูลผู้ประกันตนนะครับ มันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดเป็นผู้ประกันตนอะไรนะครับ สิทธิ โรงพยาบาลนะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับสปส.ที่รับผิดชอบนะครับ จังหวัดอะไรเป็นผู้ประกันตนมาตราไหน 33 หรือ 39 นะครับ หรือ 40 นะ แล้วก็วันที่สิ้นสุดผู้ประกันตนวันเริ่มใช้สิทธิผู้ประกันตน นะครับ ข้อที่ส่วนที่2นะครับจะเป็นข้อมูลประวัติไม่ว่าจะเป็นประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ ประวัติการชำระเงินล่าสุด 12 รายการ ประวัติการทำธุรกรรมต่างๆ สามารถลองไปเล่นได้นะครับ คลิกเข้าไปดูรายละเอียด ส่วนรายการที่3นะครับจะเป็นเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม เปลี่ยนสถานพยาบาลนะครับ สถานะการทำธุรกรรม ระบบจองคิว การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ PDPA กองทุนเงินทดแทน ข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ ข้อมูลส่งเงินสมทบ ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทน การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นี่คือข้อมูลนะครับที่ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูยังเมนูต่างๆ สมมุติผมคลิกเข้าไปที่เมนูขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมปั๊บนี่มันจะพาท่านมาสู่เมนูย่อยนะครับ ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะครับคลอดบุตร สงเคราะห์บุตร ทุพพลภาพ เมื่อลองคลิกเข้าไปในเมนูย่อยอีกที นะครับ สมมุตินะคลิกคลอดบุตรปั๊บมันจะพาคุณมาสู่เมนูย่อยของเมนูย่อยก็คือ ฝากครรภ์ตามเกณฑ์คุณภาพค่าคลอดบุตรนะครับ แล้วก็ถ้าคลิกเข้าไปอีกเนี่ยมันจะพาคุณไปสู่ หน้าจอรายละเอียดนะครับ ด้านในเดี๋ยวเราคลิกให้ดู เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็สามารถกรอกรายละเอียดนะครับ ค่าฝากครรภ์ตามเกณฑ์คุณภาพกรอกรายละเอียดได้เลยนะครับ เนี่ยรายละเอียดตามที่เขาขึ้นให้คุณกรอกนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการแนบอัปเดตเอกสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารแนบใบเสร็จรับเงินนะครับ อัปโหลด แนบใบรับรองแพทย์หรือสำเนาสมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็กนะครับ ระบุวันที่ตรวจครรภ์และอายุครรภ์นะครับ อัปโหลดเอกสารแนบทะเบียนสมรส หรือสำเนาทะเบียนการหย่าพร้อมบันทึกแนบท้ายนะครับ แล้วก็ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เพื่อรับเงินนะ เพราะว่าเขาจะโอนเงินมายังพร้อมเพย์นะครับ แล้วก็ติ๊กข้าพเจ้ารับรองว่าข้อความข้างต้นถูกต้องตามจริง รายละเอียดต่างๆ อ่านดูรายละเอียดนะคำเตือนในกรณีผู้ขอรับผลประโยชน์ทดแทนให้ข้อมูลเป็นเท็จอาจมีความผิดฐานฉ้อโกงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 341 นะครับ ระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับรายละเอียดก็ดูให้ดีๆนะครับ อ่านแล้วก็กดบันทึกปั๊บ นะครับ สรุปข้อมูล การขอรับผลประโยชน์นะครับ เมื่อ ขึ้นหน้านี้ให้กดตกลงนะครับ บันทึกข้อมูลเรียบร้อย เมื่อบันทึกข้อมูลเรียบร้อยกดตกลงปั๊บนะครับ ขั้นตอนจะเป็นการบันทึกสำเร็จ ก็สามารถกลับไปสู่หน้าระบบได้นะครับ เพื่อทำรายการอื่นต่อไปนะ ลองดูนะครับ ลองไปใช้กันดู